ส่วนคดีรุมทำร้ายวัยรุ่นที่จังหวัดกาญจนบุรีจนเสียชีวิตนั้นนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังเกือบ100 นายคุมเข้มขณะนำตัว2ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพป้องกันถูกญาติพี่น้องของผู้ตายนั้นรุมประชาทัณฑ์แต่ว่าโชคดีครับไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นครับ ญาติของนายกฤษฎาอ่อนน้อมอายุ 19 ปีที่ถูก 6 วัยรุ่นรุมทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมจนเสียชีวิตหน้าร้านอาหารที่จังหวัดกาญจนบุรีครับมาดักรอบริเวณจุดเกิดเหตุริมถนนแสงชูโตตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีหลังทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่จะนำตัวนายชัยอนุวัฒน์รอดภัยและนายนิตินัยวัชรานุทัศน์ผู้ต้องหาที่เข้ามอบตัวล่าสุดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังทั้งตำรวจทหารเกือบ100 นายคุมเข้มพื้นที่เพื่อป้องกันญาติผู้ตายรุมประชาทัณฑ์ซึ่งขณะนำผู้ต้องหาขึ้นรถตู้ไปทำแผนอีกฝั่งของถนนครับมารดาของผู้ตายวิ่งข้ามเกาะกลางถนนเพื่อไปทำร้ายเจ้าหน้าที่จึงรีบนำผู้ต้องหาขึ้นรถตู้กลับไปควบคุมต่อที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีทันทีโดยใช้เวลาทำแผนเพียง10 นาทีเนื่องจากว่ามีญาติผู้เสียชีวิตจำนวนมากทยอยมาเพิ่มอย่างรวดเร็วครับโชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงมีเพียงเสียงด่าทอผู้ต้องหาทั้งสองคนเท่านั้นในขณะที่ตัวผู้ต้องหาเองก็ยังมีสีหน้ายิ้มแย้มไม่สะทกสะท้านนะครับ สำหรับนายนิตินัยพบว่ายังมีคดีติดตัวหลายคดีทั้งทำร้ายร่างกายและฆ่าผู้อื่น